โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ที่เราจะมาทำกันก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราจะมาดู spoil นิดๆของเจ้าผลโมจิที่กำลังจะเข้ามากันโอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้อยู่กันในช่องของ Blueberry กับพี่จิมคนเดิมนะครับแล้วก็คลิปในวันนี้เราจะมาเออดูนั่นแหละดูเจ้าผลโมจิแล้วก็มาดูว่ามีแอดมินเขาอัปเดตอะไรมาอีกนิดหน่อยนะกันเดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปนี้นะครับใครที่พร้อมรับชมรับฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึงหนึ่งไลค์แล้วก็ไปดูกัน Let's go คิดจะเติม Robux กันอยู่ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย Smoky Bux ร้านบริการเติม Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด gift item ราคาถูกแสนปลอดภัย แถมยังมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ได้ยินอย่างนี้แล้ว เติมเกมครั้งต่อไปต้องที่ Smoky Bux กันแล้วแหละ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย โอเค อย่างที่บอกไปนะครับ คลิปในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นนะ มันไม่ใช่อัปเดตที่ใหญ่โตอะไรขนาดนั้น ก็ในคลิปนี้จะมาบอกเกี่ยวกับเออผลใหม่ที่กำลังจะเข้ามาก็คือ spoil แหละ แล้วก็เอออัปเดตเล็กๆน้อยๆจากทีมงานของ Boss Studio ว่าเขามีอะไรกันบ้าง โอเค อย่างแรกมาดูกันก่อนเลย อย่างแรกก็คือเจ้าคูณสอง Boss Drop Weekend นะครับ นั่นก็คือคูณสองอัตรา drop ของบอส ซึ่งมันคืออะไร มันก็คือเราจะมีสิทธิ์ได้เออดาบของรอ หมวกของรอ แล้วก็ผลโอเปะหรือเปล่าไม่รู้ นั่นแหละ มันจะมีโอกาสคูณ สองเปอร์เซ็นต์ ในการลงดันหรือ drop พวก accessory ของบอส มันจะคูณสองหมดเลยนะ แล้วก็มาดูกันที่โค้ดใหม่ โค้ดใหม่เป็น ยี่สิบห้า ล้าน เออ ยี่สิบห้า ล้าน visit เออ แล้วก็สิ่งที่จะได้ก็คือ สองแสน beli นั่นเอง เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันสำหรับเจ้าโค้ดใหม่ แล้วก็อย่างที่สามก็คือเหมือนเขาบอกว่ามันเป็นระบบเช็คผู้เล่นที่มีแบบเออพวกผลปีศาจแบบ over over แบบ acting เกินอ่ะ นั่นแหละก็คือเอาง่ายๆนะ ใครมีผลปีศาจเยอะก็ระวังตัวไว้แค่นั้นแหละ ระวังโดนแบน ใครมีผลอะไรไม่ใช้ก็ลบลบทิ้งไปนะ แบบอย่าให้มันโอเวอร์เกินนะผลปีศาจนะ ก็ตามนั้นก็สำหรับอัปเดตใหม่ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าโค้ดเก่ามันจะลบทิ้งหมดแล้ว เดี๋ยวใช้ได้แค่โค้ดนี้โค้ดเดียว โอเค ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้สำหรับอัปเดตของคูณสอง Boss Drop Rate Weekend เดี๋ยวเรามาดู spoil เอ่อ skill ของผลโมจิกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง โอเค นี่ก็คือคลิป spoil ผลโมจินะครับ ทาง Boss Studio เขาได้ส่งมาตั้งแต่ตอนสามทุ่มแล้วแต่พี่ไม่เห็น โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในคลิปนี้มันจะเออมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันก่อน เออ พี่ขอบอกกันนะว่าพี่ได้ดูแล้วในประมาณหนึ่งนะครับว่า skill เป็นยังไง skill แรกเนี่ยมันเหมือนมันจะปาคล้ายๆกับผลโมจิออกไปแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ วงมันก็อาจจะไม่ได้กว้างมากนะ มันประมาณเท่านี้วงของมัน ก็ระยะมันก็ไกลอยู่ในระดับหนึ่งแหละ เออ ไม่รู้ว่า skill นี้มันอาจจะทำ ซี ซีล็อกขาเหมือน เออเอา One Piece Game เกมอื่นหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ One Piece Game ดิ เอ้ย One Piece Game เกมอื่น เออ นั่นแหละ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ มันคือเวลาเราปล่อยไปแล้วมันจะล็อกขา ไม่รู้ว่าเกมนี้เขาจะทำแบบเกมอื่นหรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้ก็สำหรับ skill หนึ่งมาดู skill สองกัน skill สองมันจะง้างหมัดแบบนี้ แล้วถ้าเราปล่อยออกไปเนี่ย มันก็จะระเบิดตูมแบบนี้เลย เห็นไหมระเบิดตูม ก็มันเป็น skill shot นะครับสำหรับ skill สองก็ไม่น่าจะมีอะไรแปลกใหม่นะครับสำหรับ skill สองมันก็เออเป็น skill shot ปกติแหละ skill สามมันคือการเรียกหมัดโมจิลงมาทุ่มพื้นแบบรัวๆแบบ Unlimited Edition นะแบบนี้เลย เห็นไหมโคตรเท่นะครับสำหรับ skill สามแล้วมาดูสำหรับ skill สี่กัน skill สี่มันจะแปลงร่างเป็นโดนัทและก็กลิ้งแบบนี้ เอาง่ายคือมันคือ skill เดินทางนั่นแหละ ก็เฟี้ยวแจ่มแมวเลย เท่ด้วย ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้สำหรับเออ spoil ผลโมจิที่สี่ skill ที่กำลังจะเข้ามานะครับในอัปเดตเจ็ดมาดูก็สำหรับพี่นะคิดว่า skill นี้มันอาจจะทำ damage เหมือนรถของบักกี้ก็ได้นะ เพราะว่ารถของบักกี้ชนมันก็มี damage ใช่ไหมผลโมจิก็อาจจะมี damage เหมือนกัน แล้วก็มาดู skill สามคล้ายๆกับแมกมาเลนนะครับ ก็เหมือน skill ของแมกมานั่นแหละที่มันปล่อยหมัดแมกมาตก เอ้ย ปล่อยหมัดแมกมาตกลงมาบนพื้น เออ นั่นแหละ มันอาจจะคล้ายๆแบบนั้น แต่ว่าวงนี้มันจะแคบกว่าละ แต่ว่ามันจะรัวกว่านั่นเอง ดูได้จากในคลิปเลย เห็นไหม มันจะรัวกว่า และเหมือนเราสามารถเดินได้ด้วยนะ เพราะว่ามันแค่ปล่อย skill ทิ้งไว้ เห็นไหม ตัวมันไม่ได้เหมือนแบบใช้ท่าผลแบบอะไรขยับอยู่อ่ะ เออ แล้วก็มาดู skill สอง skill นี้อาจจะทำ damage เผาจากการที่พี่เห็นว่ามันต่อยแล้วมันเป็นไฟแบบนี้ อาจจะทำ damage เผานะ แค่อาจจะนะคาดการณ์ไว้เฉยๆ skill นี้ก็เหมือนกันอาจจะล็อกขาเหมือนกันก็ได้นะครับ โอเค ก็สำหรับอัปเดตใหม่ก็จะน่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ที่กำลังจะเข้ามาในอัปเดตเจ็ดเป็น spoil นะครับ เดี๋ยวต้องมารอกันดูอีกทีนึงว่าอัปเดตเจ็ดจริงๆที่เข้ามาจะมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ skill จะเหมือนตามนี้หรือเปล่านะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ ใครชอบคลิปนี้คิดว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วย กดไลค์สักยี่สิบเออหนึ่งไลค์ก็ดีใจแล้วแค่นั้นแหละ เออ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ